สวัสดีครับผมหมอบุญชิตยาดีนะครับผม กับที่ข้างหน้าก็จะรู้จักกันนะครับผมคือบัวบกครับผม นี่นะครับผมลักษณะใบของเขาครับผม ครับบัวบก หัวบัวบกครับเห็นไหมครับ ครับ วันนี้ก็เดินมาหาพวกสมุนไพรครับหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามาหลายเดือนครับผม ครับอันนี้มาเจอโดยบังเอิญนะครับก็มาเจออยู่หลายชนิดหลายอย่างหลาย ตัวอยู่ครับพวกสมุนไพรนะครับ ครับอันนี้ก็มาเอารากคนทา ครับก็จะมาเจอสมุนไพรแปลกๆครับนี่บัวบกครับเจอแล้วครับผม นี่ครับผม ครับ มาจุดนี้เจอบัวบกไปแล้วสี่ต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่งครับผม อ่ะนี่ ตัวหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปปลูกครับผมอันนี้ เขาเรียกว่าชะมัดหรืออีสานเรียกไม้ดีคน ครับมีอาจารย์หมอเทงให้ผมหาให้ครับเมื่อสี่ห้าปีก่อนฮะ ครับไม่ไม่เจอครับผมเวลาเราจะเข้ายาหาไม่เจอครับผม ครับนี่ก็เพิ่งมาเจอนะครับนี่ไม้อีสานเรียกไม้ดีคนดีคนครับผม บางท่านก็เรียกว่าเป็น ต้นชะมัด ครับนี่นะครับผม ครับแต่วันนี้ผมก็มาอีกตัวหนึ่งแต่มาเจอโดยบังเอิญนะครับผมนี่ บัวบกครับผม บัวบกครับนี่ ครับผม สี่ต้นครับที่เจอณจุดนี้ครับ มาเจอโดยบังเอิญนะครับนี่ครับผม เขาจะเป็นเถานะครับผม ครับแต่ผมก็ เคยไปเข้ายารูปประคบสมัยก่อนครับผม แต่แต่วันนี้จะไปปลูกไว้อันนี้ก็ต้นกำลังสร้างสารครับตัวเล็กของเขา ครับผมต้นเล็ก ครับนี่ก็จะเป็นต้นผาด้าม ต้นเล็กครับผมก็เอาไปได้ห้าต้นแล้วครับต้นเล็ก ต้นเล็กครับผม อันนี้ กำลังสังสาร กับอีสานเขาเรียกว่าพญาช้างน้าวครับ เป็นยากำลังที่ผมมาเข้ายาอยู่ตอนนี้ครับผม อ่านี่ก็มาเจอโดยบังเอิญ ครับบัวบกครับแล้วก็จะ เอาเขา กลับไปด้วย ครับอ่าไปอยู่ในบ้านในเมืองเด้อพญาว่านพญายา อ่าวันนี้ข้าพเจ้าหมอบุญชิตยาดีมาอัญเชิญ เจ้าปู่เจ้าที่เจ้าพญาว่านพญายา ไปปกปักรักษามวลมนุษย์ อ่าให้ไปอยู่ในบ้านในเมืองเด้ออ่า อ่าขอเชิญเด้อ เจ้าปู่เจ้าว่านเจ้ายาพญาว่านพญาวาครับ